สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก2ช่องทางนะครับให้คุณติดตามรับฟังกันได้ทั้งช่องสรุปข่าวเรื่องของสโมสรแมนยูแล้วก็มีอีกช่องก็คือเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับล้วนๆเลยนะฮะของหลายๆทีมนะครับมากันที่เรื่องแรกของคลิปนี้นะครับก็เป็นประเด็นของแดนแอสเวิร์ธนะครับตามรายงานจากเดวิดออสตินนะครับนักข่าวคนดังก็มีการรายงานออกมาว่าแดนแอสเวิร์ธกำลังนำพานิวคาสเซิลเข้าไปสู่ขั้นตอนการพิจารณาของอนุญาโตตุลาการเพื่อแก้ปัญหาเกี่ยวกับดีลการย้ายไปทำงานที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเหตุผลสำคัญที่ต้องทำแบบนี้ครับเนื่องจากทั้ง2สโมสรไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้มันค้างคากันมาหลายสัปดาห์หลายเดือนแล้วนะครับนิวคาสเซิลต้องการค่าชดเชยในระดับ 20 ล้านปอนด์แมนยูมองว่ามันแพงเกินไปก็เลยไม่เต็มใจจ่ายเม็ดเงินระดับนั้นนะครับทำให้บุคคลที่3ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับคาดว่าจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วก็น่าจะใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์นะครับทางฝั่งของแอสเวิร์ธเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากสโมสรแมนยูด้วยนะฮะให้แบบดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆหลังจากนี้นะครับกระบวนการดังกล่าวก็ต้องบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับทุกฝ่ายด้วยนะที่จะต้องเห็นตรงกันว่าต้องเข้ากระบวนการดังกล่าวนี้นะฮะนี่คือข้อมูลที่มีการระบุกันออกมาจากสื่อชั้นนำนะครับเรื่องของแอสเวิร์ธก็ตอนนี้ไปให้สุดนะฮะบอกได้แค่นั้นนะครับส่วนประเด็นของโทมัสทุนเคิลนะครับก็มีข้อมูลจากเดอะแอตแลนติกนะครับคริสเตียนฟอลของสปอร์ตวิวนะครับเดอะแอตแลนติกบอกว่าโทมัสทุนเคิลสนใจมาเป็นผู้จัดการทีมของแมนยูถ้าเกิดตำแหน่งนี้ว่างลงนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งถามว่ามันมีจุดเปลี่ยนก็คือถ้าเกิดแบบโทมัสทุนเคิลเนี่ยโดนโน้มน้าวให้เปลี่ยนใจอยู่กับทีมอีกครั้งหนึ่งกับบาเยิร์นเนี่ยมันพอที่จะมีโอกาสไหมเพราะว่าตามรายงานล่าสุดมีแฟนบอลบางส่วนนะที่ support อยากให้โทมัสทุนเคิลอยู่กับทีมต่อไปแล้วก็ไม่อยากได้รับรังนิกนะฮะที่มีกระแสข่าวอย่างหนักในช่วงนี้นะครับตามรายงานจากสปอร์ตวิวเนี่ยเขาบอกว่าสถานการณ์ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนื่องจากโทมัสทุนเคิลไม่มีความตั้งใจที่จะอยู่กับบาเยิร์นอีกต่อไปแล้วนะครับในช่วงฤดูกาลหน้าคืออยู่ในแง่ที่ว่าสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ไงแต่ว่าเรื่องของการ confirm เนี่ยก็คือแยกทางแน่นอนแต่มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเกิดสโมสรมีความตั้งใจ ทุนเคิลอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแนวความคิดอะไรต่างๆนะครับแต่สปอร์ตวิวเนี่ยรายงานออกมาว่าจะไม่เกิดกรณีแบบนั้นเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผู้จัดการทีมรายนี้ครับยอมรับการตัดสินใจของทางสโมสรไปแล้วนะครับแล้วก็คนใกล้ชิดเนี่ยของทางทุนเคิลบอกว่าเขาต้องการกลับไปรับงานที่ประเทศอังกฤษอีกครั้งหรือว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นแหละนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังพูดคุยกับความเป็นไปได้ในเรื่องของการมารับงานที่สโมสร Manchester United อยู่กระแสข่าวก็ประมาณนี้นะในเรื่องของโทมัสทุนเคิลนะครับส่วน Daily Mail มีรายงานออกมานะครับว่าในช่วงซัมเมอร์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกี่ยวกับสนามฝึกซ้อมของแมนยูนะครับจะมีการยกระดับสภาพแวดล้อมภายในแล้วก็ภายนอกสนามนะครับเพื่อรองรับการทำงานที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นให้กับทีมงานแล้วก็นักกีฬาของทีมหรือว่านักเตะของทีมนั่นเองนะฮะก็จะมีการอัปเกรดกันเพิ่มขึ้นนั่นแหละพูดแบบง่ายๆนะครับตามแบบแผนที่ทีม Ineos เนี่ยวางกันเอาไว้ส่วนเรื่องของการปรับปรุงสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยทางสโมสรก็ได้มีการตรวจสอบที่จะปรับปรุงภายในสนามนอกสนามอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันมีบางส่วนที่ไปขัดขวางเส้นทางรถไฟนั่นเองนะครับทำให้มันติดปัญหาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ณปัจจุบันครับก็ต้องยอมรับว่าความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเนี่ยมันพัฒนาขึ้นมันดีขึ้นทำให้เทคโนโลยีทุกวันนี้สามารถสร้างได้โดยที่ไม่ต้องไปขัดขวางบริเวณรอบข้างนะครับหรือว่าเส้นทางการเดินทางรถไฟนั่นเองนะครับเทคโนโลยีทุกวันนี้ก็เลยช่วยเรื่องของการปรับปรุงสนามได้นะครับโดยที่ไม่ได้มีปัญหาอีกต่อไปแล้วนะฮะเข้าใจกันตามนี้นะครับเรื่องของการปรับปรุงเนี่ยมันง่ายขึ้นแหละนะครับมันมีหลายๆวิธีมากขึ้นมันมีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาอุปกรณ์การสร้างอะไรต่างๆมันก็หลากหลายเพิ่มขึ้นนั่นแหละตามยุคตามสมัยนะฮะเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะสร้างปุ๊บก็ติดปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับสร้างค่อนข้างยากลำบากนะครับแล้วก็การสร้างเรื่องของที่นั่งของแฟนบอลเนี่ยที่นั่งคนดูนั่นแหละนะครับก็จะไม่ใช่แบบชั้นเดียวนะคือจะแบบว่ากันว่ามีหลายชั้นนะฮะมีหลายชั้นแล้วก็มีความสูงนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มความจุเข้าไปโดยตัวเลขเนี่ยก็อาจจะเป็น 90,000 ประมาณนั้นนะครับ 70,000 ขึ้นไปนะครับจากเดิมเนี่ย 74,000 ใช่ไหมฮะความจุประมาณนะแต่ว่าถ้าเกิดอัปเกรดขึ้นไปก็เป็น 90,000 ประมาณนั้นนะครับก็เพิ่มขึ้นไปหน่อยนะฮะในเรื่องการปรับปรุงนะซึ่งถ้าเกิดทางทีมงานชุดใหม่ของแมนยูตัดสินใจแบบนั้นนะครับแฟนบอลเนี่ยก็ไม่อยากแบบให้ปรับปรุงแค่ส่วนเดียวอ่ะอยากให้ปรับปรุงทุกส่วนเลยให้มันมีความทันสมัยเพิ่มขึ้นแล้วก็มีเรื่องของจำนวนที่นั่งอะไรต่างๆที่มันแบบมีการอัปเกรดในหลายส่วนนะครับแต่ตอนนี้แมนยูเล็งเรื่องของการปรับปรุงเพียงแค่ส่วนเดียวก่อนนะครับให้มันดียิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มเรื่องของความจุเข้าไปนะส่วนทางโอมาเบราด้าก็เตรียมรับงานแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็หมดในเรื่องของเงื่อนไขผูกมัดกับซิตี้เรียบร้อยนะครับเตรียมรับงานอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะฮะก็รอ เรื่องของการทำงานอย่างเป็นทางการกันว่าแนวทางจะออกมาเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับตามรายงานจาก Daily Mail อีกคนหนึ่งครับก็คือเค้กโฮมนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยดุกกี้ฟิตแมนซึ่งเป็น director ของฝั่งคริสตัลพาเลซก็ถือว่าเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามารับงานสโมสรนิวคาสเซิลต่อจากแดนแอชเวิร์ธนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดุกกี้ฟิตแมนเป็น list รายชื่อที่แมนยูสนใจเหมือนกันเซอร์จิมแล้วก็ทีมอินเนออสเนี่ยต้องการให้ฟิตแมนมาเป็นหัวหน้าฝ่ายสรรหาบุคลากรของทางสโมสรนะครับคือก็ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญในการคัดสรรบุคลากรต่างๆนะฮะก็มาทำงานร่วมกันกับพวกทางฝั่งของวิลค็อกนะครับแอสเวิร์ดนะฮะแล้วก็เบอร์ราดาด้วยคือเป็นส่วนสำคัญจริงๆนะหัวหน้าฝ่ายสรรหาหรือว่าคัดสรรบุคลากรเนี่ยนะครับแต่ว่าฟิตแมนเขาจะยอมลดบทบาทในจุดนั้นหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับคือถ้าเกิดคุณไปนิวคุณได้รับตำแหน่งเดิมอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณมาแมนยูตำแหน่งอาจจะต่ำลงมาแต่ว่าบทบาท ก็คือหน้าที่นะฮะมันก็ถือว่าสำคัญต่อทีมเป็นอย่างมากนะครับก็รอดูจุดนี้ด้วยนะประเด็นของเอริกเทนฮากครับเทเลกราฟบอกว่าเอริกเทนฮากมีการบอกปัดการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวบางสำนักนะฮะหลังจากจบเกมที่แมนยูเนี่ยเอาชนะโคเวนทรีได้ในศึก FA ครับนะครับเนื่องจากว่าบางสำนักข่าวเนี่ยมักจะเล่นข่าวในเชิงลบใส่เอริกเทนฮากมักจะมีการรายงานอนาคตของเทนฮากว่าอาจจะโดนปลดอะไรประมาณนั้นซึ่งเทนฮากก็มองว่ามันเป็นการทำข่าวล้ำเส้นเกินไปแล้วก็ไม่ให้ความเคารพต่อตัวเขานะฮะทำให้เทนฮากก็บอกปัดการให้สัมภาษณ์สำหรับนักข่าวบางสำนักนะฮะต้องย้ำกันก่อนก็ประมาณนี้ส่วนตัวของแรดฟอร์ดนะครับตอนนี้ก็โดนทัวร์ลงเหมือนกันนะครับต้องบอกก่อนว่ามีคนทั้งเข้าใจเห็นใจแรดฟอร์ดที่โดนทัวร์ลงนะฮะแล้วก็โดนด่าในช่วงหลายเกมที่ผ่านมาแล้วกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงซีซั่นเนี้ยโดนด่าหนักเลยนะครับซึ่งบางคนก็ด่ายับนะครับด่ายับเหมือนเดิมยิ่งโพสต์ยิ่งด่ายับนะครับคือมันมีโพสต์หนึ่งที่มีการคอมเมนต์ว่าแรดฟอร์ดเนี่ยกำลังถูกแบบว่าปฏิบัติในทิศทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มันคือการดูถูกเหยียดหยามที่แบบโหดร้ายเป็นอย่างมากแรดฟอร์ดก็เลยเอาแคปชั่นนั้นน่ะมาแชร์ต่อนะครับแรดฟอร์ดบอกว่าผมเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งนะกับการ support ของคุณนะฮะมันเป็นการดูถูกเหยียดหยามซึ่งเกิดขึ้นมานานหลายเดือนละแล้วก็ผมเนี่ยอดทนมานานมากพอแล้วนะครับพอแรดฟอร์ดโพสต์อย่างนั้นครับแน่นอนมันก็ต้องมี2แง่มุมแต่ส่วนใหญ่ก็มองว่าโอ้โหแบบรับบทเป็นแบบผู้ถูกกระทำนะครับแล้วก็ด่าแบบหนักมากๆยิ่งด่าเลยแหละนะฮะคือก่อนหน้านั้นน่ะแฟนบอลยิ่งทัวร์ลงอยู่แล้วตอนนี้ยิ่งทัวร์ลงหนักเลยนะครับแต่ก็ต้องย้ำนะว่ามันมีบางคนที่เห็นใจเหมือนกันนะครับคือสิ่งของแรดฟอร์ดนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นของแรดฟอร์ดผมมองอย่างนี้ครับผม ขอยกกรณีของแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วกันนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยผมว่าคล้ายๆกับแรชฟอร์ดแต่ว่าแม็กไกวร์หนักเหมือนกันนะแม็กไกวร์เนี่ยเส้นทางคล้ายๆกันก็คือโดนด่ายับเรื่องของฟอร์มการเล่นเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยค่าตัวแล้วก็หนักตรงที่ว่าซัมเมอร์ก่อนนะฮะที่ผ่านมานี่แหละแม็กไกวร์โดนทีมเนี่ยพยายามขายออกจากทีมเลยด้วยซ้ำนะครับเราจะได้เห็นข่าวว่าคือก่อนไปซื้อกองหลังตัวกลางรายใหม่แมนยูต้องขายแม็กไกวร์ก่อนแต่ว่าดันเป็นว่านักเตะไม่ต้องการย้ายตอนนั้นเนี่ยมีข่าวกับเวสต์แฮมด้วยแล้วก็เจรจากันแบบสโมสรพร้อมเปิดโอกาสเลยด้วยซ้ำแต่นักเตะขออยู่กับทีมต่อไปพิสูจน์ตัวเองนะครับแม็กไกวร์ไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ไม่ค่อยมีการตอบโต้ผ่านโซเชียลนะครับเจ้าตัวมุ่งมั่นกับการฝึกซ้อมแล้วก็พิสูจน์ตัวเองในสนามซึ่งโดนด่าไหมก็ยังโดนด่าในช่วงต้นซีซั่นลากมาจนถึงกลางซีซั่นแล้วก็ในช่วงปีนี้เจ้าตัวเริ่มดูดีขึ้นนะครับพัฒนาขึ้นแล้วก็เป็นตัวความหวังในแนวรับของแมนยูได้สุดท้ายคำวิจารณ์นั้นน่ะหายไปครับเนี่ยคือสิ่งที่แรดฟอร์ดต้องทำนะฮะคือเข้าใจแหละว่าโดนด่ายับนักเตะทุกคนครับโดนด่ายับหมดแล้วก็มี support ด้วยก็มีแต่สิ่งที่คุณควรที่จะทำก็คือก้มหน้าก้มตาฝึกซ้อมครับพัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเองนะครับแล้วก็พยายามเค้นฟอร์มออกมาบางคนเนี่ยถึงขั้นว่าแรดฟอร์ดเคยดูแนวทางการเล่นของตัวเองหรือเปล่าในแต่ละเกมเคยแบบดูย้อนหลังไหมว่ามันก็ไม่ดีจริงๆนะฮะอันนี้คือมุมมองนะครับที่เอามาให้รับฟังกันแล้วก็กระแสข่าวของแรดฟอร์ดที่เจ้าตัวก็ยิ่งโพสต์ยิ่งมีการเคลื่อนไหวในสังคมออนไลน์เนี่ยก็ยิ่งแต่โดนด่ายับเหมือนกันนะครับแฟนบอลหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยอย่ามัวมาโฟกัสเกี่ยวกับการโพสอะไรแบบนี้คุณควรที่จะโฟกัสในสนามแล้วก็การฝึกซ้อมทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะครับบางคนก็ด่ายับเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วก็มาแบบว่าเหมือนกับตัดพ้ออะไรแบบนี้นะฮะซึ่งการรับค่าเหนื่อยเนี่ยระดับสูงด้วยคุณยังมาเครียดอีกเหรอมันก็มีเหมือนกันหลายๆแง่มุมนะครับก็ลองไปอ่านดูกันได้อ่ะประมาณนี้ครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาสำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับตามรายงานจากเดอะไทม์มีการระบุออกมาครับว่าบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยจริงๆแล้วมีอาการบาดเจ็บในเกมที่พบกับตั้งแต่โคเวนที่ละนะฮะที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็เกมนัดล่าสุดเนี่ยจะได้เห็นว่ามีการพันข้อมือที่ข้อมือขวานะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยอยากลงต่อนะครับคือเจ็บจากเกมโคเวนที่เชฟฟิลด์จริงๆแล้วเนี่ยเทนฮากก็บอกอยู่ว่าอยู่ดีเนี่ยเทนฮากบอกว่าบรูโน่เนี่ยมีอาการเจ็บทั้งที่บรูโน่เป็นคนที่คือแบบถึกมากทนมากเราทราบกันดีนะฮะไม่เคยเจ็บเลยอะนะครับแล้วก็ในเกมพบกับโคเวนที่เนี่ยก็ยังดูแบบเล่นตามปกตินะก็เลยงงว่าเฮ้ยอยู่ดีเทนฮากบอกว่าบรูโน่เจ็บซะงั้นนะฮะอาจจะแบบเจ็บตอนซ้อมก็ได้แต่มาดูเบื้องหลังนะครับหลังจากจบเกมเนี่ยสื่อก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเจ็บจริงฮะแต่ว่าเจ็บบริเวณ ข้อมือขวานะครับแขนขวานั่นแหละมือขวานั่นแหละซึ่งถามว่ามันมีผลไหมมันก็มีผลอยู่แล้วนะครับคือเอาขาเตะก็จริงแต่การปะทะเนี่ยมือมันก็ต้องแบบไปโดนไปชนด้วยแหละนะครับซึ่งทางสโมสรอาจจะให้พักอยู่แล้วนะครับแต่ทางบรูโน่อยากเล่นต่อในเกมพบกับเชฟฟิลด์แล้วก็สิ่งดังกล่าวเนี่ยก็ได้รับการชื่นชมจากภายในทีมเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ถือว่าเหมือนกับ character ของ บรูโน่เนี่ยคือเป็นที่ชื่นชอบมากนะครับแล้วก็แสดงถึงความเป็นผู้นำอ่ะบรูโน่เขาเป็นแบบเฮ้ยแค่เนี้ยมันไหวอ่ะนะฮะผมทนได้ผมช่วยทีมได้อะไรประมาณนั้นก็เลยทำให้ภายในทีมเนี่ยรู้สึก happy แล้วก็รู้สึกชื่นชมสิ่งดังกล่าวของบรูโน่จริงๆนะครับก็ประมาณนี้นะฮะส่วนเรื่องราวปิดท้ายครับก็เป็นเรื่องของมิเกล กุนเตเรสนะครับแบ็กซ้ายของคิโรนานะตามรายงานจากกิฟมี่สปอร์ตนะครับมีการรายงานออกมาว่าแมนยูจับตามองมิเกล กุนเตเรสแบ็กซ้ายของคิโรนานะครับอย่างใกล้ชิดแล้วก็แมนยูกำลังพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งแมนยูก็ต้องแข่งกับอาร์เซนอลแล้วก็เวสต์แฮมที่สนใจแบ็กซ้ายรายนี้เช่นกันประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ